เป็นไง
ของวัด
ต่อโค้ดเรียบร้อย
ต่อโค้ดแล้วนะครับนี่ต่อโค้ด
เป็นพระที่ ชุดเดียวกับที่เรามาบรรจุเลยพระกุเดิม ของวัด
อันนี้เป็นพระของใครครับเนี่ย
พระวัด
พระวัด อันนี้ได้บรรจุไหมครับ หรือว่าเป็นชุดที่
นี่เอาบรรจุใส่กล่องไว้มือ
เราก็แพ็คซีนใส่
อ๋อชุดนี้
ชุดเก็บแค่นี้ไง
ชุดเก็บของวัดแล้วก็ของเจ้าอาวาสที่ที่จะเอาไว้สำหรับเจ้าภาพ
อ่าเจ้าภาพร่วมบุญในโอกาสต่อไปครับ
ครับ อันนี้คือ เป็นสมบัติของเจ้าอาวาสของของวัดเลยนะอันนี้นะครับ ของวัดของวัดไม่ท่าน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 เจ้าอาวาสบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
ของเจ้าอาวาสหมดอีก
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน
อ่า
เห็นไหมเนี่ยฝ้าเฟอร์
แล้วนี่อ๋อนี่ชุดน้ำเลิก
ชุดบรรจุไง
นี่ก็มี ส่วนมากพระแล้วจะนี่ครับ เป็นโซนนี้เลยนะครับ
พระนี่มีบางส่วนทั้งที่ล้างและไม่ล้างนะครับเพราะว่ามัน บางบางบางองค์เนี่ยดินติดเยอะมาก
นี่นี่
ไม่ได้
นี่คือผิวเดิมๆเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะฮะ ดูร่องรอยตะไบนะฮะ นี่ นี่ครับนี่ครับ
คัดมาสักแค่สามถาด อย่างละถาด
นี่
ฐานเตี้ยฐานสูงฐานกลาง
นี่ นะครับแล้วก็
เปรียบเทียบกัน
ขอขอชมของ เอ่อของผู้กำกับได้ไหมครับ
เปรียบดูจะมีโค้ด
โค้ดนี่โค้ดชัดเจนเลย
โค้ดพานพาน
นี่โค้ด นี่
นี่ของผู้กำกับ
สวยมากเลยพอพาน ก็คือตอบว่าพนมรอกด้วยแล้วก็เป็นเอ่อ
นี่ไว้นี่นี่
อันนี้
ไว้ให้มันเดี๋ยวมัน
ปิด อันนี้
มันก็ใกล้กันนะเนี่ย
ก็มันแบบเดียวกันครับ
แบบเดียวกับเพียงแต่เขาผมดินกับไม่มีดิน
อันนี้ปัดดินออกอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพยานนะยังไงยังไงก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีโค้ดกับไม่มีโค้ด นี่นะครับนี่ พระผิวแห้งนะครับผิวแห้ง
จะเหมือนลองดู แต่สีจะคล้ายกันเลย
ครับ นี่นี่อย่างองค์นี้อ่ะ อย่างองค์นี้ฐานเตี้ย
เอาเอาเสร็จแล้วไว้ช่องของมันเดิม
ครับช่องเดิมเพราะเพราะว่ามันมีโค้ด
สลับโค้ดเอ๊ะของเรามีโค้ดได้ยังไง
เอามาเอามาเต็ม
ต้องขออนุญาตเป็นแนวตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปไปประกอบแล้วกัน นะ ก็ พี่เต๋าครับนี่คือหนึ่งในผู้ที่ เป็นคณะกรรมการหรือว่าผู้ขับรถให้ให้หลวงพี่แล้วก็นี่ใบวัชกรแล้วก็ผู้กำกับ แล้วก็นู่นท่านเจ้าวาดนะครับนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับนี่คืออย่างนี้นะครับ โค้ดเนี่ยเราจะตอกเสร็จวันนี้ที่เหลือนิดหน่อยพอตอกเสร็จปุ๊บก็ ทำลาย
เพราะว่าโค้ดเนี่ยจะตอกพระบูชาห้านิ้วแล้วก็เก้านิ้วด้วย
เก้านิ้ว
ซึ่งจะเป็นโค้ดณเศรษฐีร้อยปี นะครับแล้วก็จะเป็นโค้ดพอพานซึ่งเป็นหยดน้ำอยู่ด้านนอกอ่าเป็นของวัดพนมรอกแล้วก็จะ
อ๋อ อืม
run number นะครับอ่าส่วนนำฤกษ์นั้นมีอ่าเดิมทีมีทั้งหมด สิบเก้า ใช่ไหมครับแต่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งองค์เป็น
ครับ
ยี่สิบ เพราะว่าการหล่อพระเนี่ยต้องเหมือนกับหล่อเผื่อไว้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์หรืออาจจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ครับ
ก็คือนำฤกษ์จะมีทั้งหมดยี่สิบองค์นะครับก็จะมีการตอกโค้ดอ่าตัวนำฤกษ์หนึ่งโค้ดแล้วก็โค้ดณณเศรษฐีร้อยปีนะครับอีกหนึ่งโค้ดแล้วก็
อืม
run number นะครับของวัดพนมรอกครับอันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับโค้ดที่
ครับ นี่เป็นโค้ด
ที่วัดได้จัดสร้างขึ้นมา
เป็นโค้ดนะเศรษฐีแล้วก็แต่โซส่วนโค้ดพอพานจะตอกแค่ที่
ครับผม อ่าโค้ดพอพานนี่เราจะตอกพระกุที่ที่เจอใต้ฐานอุโบสถซึ่งประกอบไปด้วยพระปิดตาหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับเราจะตอกโค้ดอ่าซึ่งหลวงหลวงพ่อเดิมนั้นจะตอกที่สังฆานะครับแล้วก็หลวงพ่อคล้ายนี่ก็ตอกที่สังฆา
อืม ครับ อืม
ส่วนพระปิดตาเนี่ยตอกที่ใต้ฐาน
อ๋อเดี๋ยว
ครับผม
ขออนุญาตชมสักกล่องหนึ่งอ่าครับ
อ่าได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับ
อ่าอันนี้ก็จะนะครับอ่าซึ่งเป็นโค้ดอันนี้อันนี้เราหยอดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทำการบรรจุใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อคล้ายพระปิดตานะครับซึ่งตอกโค้ดพอพานหยดน้ำของวัดพนมรอกแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นชุดน้ำเลิกใช่ไหมครับ อืมตอกโค้ด อืม
แล้วก็ทำการบรรจุใส่กล่องเพื่อที่จะเอาอุดใต้ฐานพระบูชาที่ทุกท่านได้สั่งจองบูชานะครับ
เราอุดเป็นองค์หรือยัดเข้าไปแบบนี้เลย
อ๋อก็ยัดทั้งตลับเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดท่านใดอยากจะเอาออกมาเพื่อที่จะเอามาคล้องคอหรือเลี่ยมใช้อย่างเงี้ยพระก็จะได้ไม่เกิดความเสียหาย
อยากจะแกะไปใช้ อ๋อ นี่นี่คือหยอดกาวหมดแล้ว
ถ้าเกิดเราเอาฝังเข้าไปในปูนปลาสเตอร์เนี่ยพระอาจจะเกิดความเสียหายได้
เอออันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้
อาจจะติดปูนปลาสเตอร์อะไรอาจจะทำความสะอาดออกยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
แล้วพระที่ตอกนี่ดูรูปรูปไหมดูรูปว่าพิมพ์หน้าตาชัดเจนป่ะหรือไม่เลย
ครับ อ๋อก็ก็เป็นพระที่อยู่ในกรุนะครับ
คือคือไม่เลือก
<laughs> ครับผมครับครับ
ไม่เลือกไม่เลือก
เพราะว่าเป็นพระแท้ของวัดเลยนะครับชุดเดิมนะครับ
นี่ ลองอ่าพี่ๆลองสังเกตนะครับพระแท้ของวัดเนี่ยจะเป็นพระที่เป็นโซนผิวเนี่ย
อย่างเงี้ย
นะครับเป็นโซนที่เอ่อผมได้นะครับแนะนำหรือรีวิวมาตลอดเลยว่าเนี่ยพระแบบเนี้ยจริงๆพระโซนผิวเนี่ยจะมีหลายแบบก็จะมีประมาณสามแบบด้วยกันนะฮะนี่อย่างพระโซนเหลืองก็มีอยู่นะครับเหลืองก็ต้องเป็นเหลืองแห้งๆเหลืองแห้ง
เหลือนิดเดียว เหลืองแห้งๆไม่ไม่ใช่มีอีกเอาเอาเฉพาะ
ๆนี่
ผมปล่อยไปประมาณร้อยองค์เองก็ยังเหลือสามร้อยกว่า
นะครับ นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเผยแผ่ร่วมบุญร่วมบุญด้วยกันนะครับวันนี้
ประมาณร้อยองค์เอง ประมาณร้อย
นะครับ
องค์ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นก็ตั้งหลายองค์เป็นสิบอ่ะ
นี่ ท่านเจ้าวาด ไปไหนไปกันทุกงานนะครับ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตขั้นตอนต่อไปครับ
แต่คนอื่นจะหมั่นไส้ป่ะเรา
นี่นะครับ
สิบห้าบวกลบนิดหน่อยไอ้ที่ที่สองที่สามกรัมเนี่ยนะ
ชุดนำเลิกนะครับ ของทางวัดตอกโค้ดไว้เรียบร้อยแล้ว
ถ้าถ้าจะฐาน C ได้นะที่สองที่สามกรัม
นะครับ จะใส่ไปทั้งกล่องแบบนี้เลยอันนี้ใส่กาวไว้แล้วเผื่อคนที่เช่าไป
แต่ถ้าฐานสูงนี่ไม่มีแล้ว ผมชั่งทุกองค์เลย
นะครับจะได้เอาไป
แสดงว่าไปถอด
ใช้ได้นะครับเนี่ยสามารถ
แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของนำเลิกเนี่ย
ครับ
number หนึ่ง เลขหนึ่ง
ประมูลไปแล้ว
ทำการประมูลในวันที่ ที่ทำพิธีเททองหล่อที่ด้านหน้าอุโบสถ
จบจบไปเท่าไหร่
จบที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ของท่านสสบัญชาเดชเจริญสิริกุลนะครับโดยโดยลูกลูกลูกชายของท่าน
ตอนนั้นผมทำคลิปไว้อยู่เผื่อย้อนย้อนเวลาไปดูได้เลยไปย้อนดูคลิปได้เลยว่า เขาจบไปราคานั้นจริงๆ
ครับผม
ผมสู้แค่ประมาณห้าประมาณหกหมื่นห้าแล้วผมยอมเลยโอ้โหราคาไปสูง
ครับไปสูงครับนำเลิกเทเทที่วัดอ่าก็จะมีมวลสารก็จะมีเหล็กฐานพระประธาน
ครับ
เก่าในโบสถ์แล้วก็จะมีทองคำที่เดาะออกจากพระประธานนะครับ
ครับ
เราก็จะมีมวลสารก็จะมีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพ่อคล้ายพระปิดตาที่เจอในกุด้วยนะ
ครับ
เอามาต้มเป็นชนวนมวลสารเพื่อที่จะเทหล่อนำเลิก
แล้วก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งพระอยู่ชุดหนึ่งที่ชาวบ้านเอามา
อ่าใช่
แล้วก็พวกเครื่องเก่า
ครับผม
แล้วเขาแล้วเขาหลอม
ซึ่งเป็นเครื่องทองเหลืองอาจจะเป็นทองสำริดมีนาคมีทองคำด้วยนะครับวันนั้นชาวบ้านเอามาครับ
ใช่ครับ
ครับเขาเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อสมัยที่หล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคล้ายเนี่ยที่ตั้งอยู่ในวิหารวัดพนมโลกเขาบอกว่าไม่ได้ใช้ทองเหลืองจากทางโรงหล่อเลย เป็นขัน
ชาวบ้านอย่างเดียว
เป็นเงินเป็นทองเป็นนาคจากในพนมโลกทั้งหมดเลยได้หล่อเป็นองค์สมบูรณ์นะครับ
ที่สิบเก้าองค์เนี่ย
ตีอยู่
อันนี้ยังไปเช่าคนอื่นมานะอันนี้ไม่ได้ไปเช่าจากวัดอย่างเดียวนะ
นี่ ทำบูมกับครับนี่อันนี้อันนี้คือพระของผม ผมก็เช่าทั่วไปเหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้เช่าใครนะอันนี้เช่าวัดอย่างเดียวนะ
ลองลองแกะให้หน่อยครับวันนี้ไม่มีมือไม่มีมือถ่ายมานะครับ นี่อันนี้คือพระ ชุดของ อ้ำท่าตะโก
นี่อ้ำท่าตะโก
ของเสี่ยอ้ำท่าตะโก
นี่ครับพี่ๆครับให้ครับพี่ๆอันนี้คือพระของวัดอุ้ย เอาออยผมหน่อยอันนี้ นะฮะนี่ นี่คือพระของวัด นี่คือพระของอ้ำนะครับและนี่คือพระของวัด และนี่คือพระของผู้กำกับนะครับของผู้กำกับเนี่ยที่เห็นดำๆแบบนี้นะครับคือปัดดินออกแล้วแต่ว่าที่มีดินก็มีนะครับ ผมผมถึงบอกว่ามาตรฐานเนี่ยของการเล่นพระเนี่ยไปดูของผู้กำกับได้แล้วก็ดูของพี่โจได้ แต่ถ้านะครับเชื่ออ้ำแล้ว นี่ดูพระของอ้ำก็ได้นะครับแต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่อยากให้เชื่อผมคนเดียวไง นะครับนี่คือพระของวัดนะครับเห็นไหมครับมีโค้ดเห็นไหมครับ อันนี้ชัดเจนอันนี้มีโค้ดนะครับ
ของผู้กำกับนี่ก็เอาจากวัดมาเลยไม่เคยไปเช่าใคร
ชัดเจนครับของผู้กำกับเนี่ยชัดเจน
ไม่เคย
ตกห้าร้อยองค์แล้วครับท่านผู้กำกับ
นี่นะครับ
รวมห้าร้อยองค์
นี่นี่คือพระของอ้ำนะครับที่วันนี้เอามาคือเอามาเนี่ยเอามาติดมาอยู่แล้วนะนี่ นี่นะครับ พระของวัดนี่เดิมๆเลยนะเนี่ย
เดิมยังมีดิน
คือครับ
ลงดินเยอะก็ล้างจะตอกตอกโค้ดไม่ลง
มี
ดินไปอุดโค้ดเพราะโค้ดเรามันเล็กนะ
พระล้างน้ำได้ครับแต่แต่ยังไงก็ยังคงความเดิมเนี่ยดูอย่างของของผู้กำกับเนี่ยล้างเนี่ยออกแต่สุดท้ายพระก็เหมือนเดิม
ผิว
ผิว
มีดินที่
ใช่ครับเนี่ยตามตามตามภาษาเซียนอย่างเงี้ยเขาเขาไม่ได้เรียกว่าพระล้างผิวนะพี่เนาะอืมมันคือมันคือพระผิวเดิม
ครับผิวเดิมแต่เพียงแต่น้ำเปล่า
สะอาดปัด
สุดท้ายเวลาไปใช้นะครับพี่ๆทุกคนนะครับก็ต้องเอาดินออกก่อนเลี่ยมไม่งั้นนะครับมันจะไปฟุ้งข้างในในอนาคตแน่นอนเอาเอาดินออกแต่อย่าล้างขัดผิวนะครับนี่ดูให้ดูพระของอ้ำอีกทีนึง <laughs> นะครับ